ดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แอดมาติดตาม ต้นกล้วยเขาบอกว่าหน่อกล้วยออกมาคล้ายกับดอกบัว แอดมาถึงแล้วนะคะ ทราบข่าวว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาฮือฮางวดที่แล้วเขาได้เจ็ดเจ็ดกัน แอดก็เลยติดตามมานะคะ ที่วัดเพชรจังวา
ตำบลอูโลก
อำเภอ อำเภออะไรนะ
ลำดวน
อำเภอลำดวนนะคะตำบลอูโลก ชาวบ้านเขาบอกว่า เขาได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ งวดที่แล้วได้เจ็ดเจ็ดกัน ตอนนี้แอดมาถึงนะคะ ก็ มานั่งดูนะ ลักษณะหน่อกล้วยนะคะ ก็ออกแปลกๆนะคะ เอฟ ซี ที่เขาบอกว่าคล้ายกับดอกบัว แปลกไหมคะ เอฟ ซี แต่ก็เหมือนอยู่เนาะ เมื่อที่แล้วเขา ได้กันนะคะ เจ็ดเจ็ด มาทำพิธีขอนะคะ จุดธูปขอ ตอนนี้นะคะ ก็มานั่งดูนะคะ เอฟ ซี กล้วยนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้า เขาบอกว่า แต่ก่อนเอาทำบายสีนะคะ แล้วก็เอามาปลูก แต่ลักษณะที่ออกหน่อมาก็คล้ายกับดอกบัว มีใครเห็นเป็นตัวไหนบ้าง ตอนนี้แอดก็จะตั้งกล้องให้ เอฟ ซี นะคะ งวดที่แล้วเขาบอกว่า เขาได้เจ็ดเจ็ด ทำพิธีขอนะคะ แต่บางคนเขาก็เห็นอยู่ตรงหน่อกล้วย ก็มีรอยแป้งอยู่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเราแค่เรา
เห็นรอยแป้ง เนี่ย ตรงนี้ เอฟ ซี เห็นไหม ลักษณะคล้ายหนึ่งเจ็ดนะ เหมือนมากเลยนะ หนึ่งเจ็ดนะ เอฟ ซี งวดนี้นะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลองดูนะ เอฟ ซี ลักษณะเหมือน คล้ายกับดอกบัว
ถ้าออกไปลำดวนออกไปทางไหนเข้า
ทางนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ อือฮึ มีอยู่ประมาณสามต้นนะคะ ที่ออกลักษณะแบบนี้
ที่ผมมามา
เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะคะ
มา
แต่ที่แอดมาถึงนี่ก็
มาผิดทางหลงทางไป
เขียนเป็นเลขหนึ่งเจ็ดนะ เอฟ ซี ลองติดตามดูนะคะ อย่าลืมติดตามเพจคนมีฝันเลขเด็ดด้วย กล้วยน้ำว้านะคะ ก็ให้ดู ว่าหลวงตาท่านปลูกไว้หลายต้นนะคะ ต้นที่ มีลักษณะคล้ายดอกบัวนี่ก็มีอยู่ประมาณสามต้นนะคะ มีต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็มีนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี คนมีฝันติดตาม เลขเด็ดให้วันนี้นะคะ อย่าลืม หนึ่งเจ็ด งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ